โอวาท
และสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคน
และ ทำการเปิด
วันนี้ นับเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ
เปิดงานนะครับ
โดยเฉพาะนักเรียนที่กำลังสำเร็จการศึกษา และกำลังก้าวสู่เส้นทางใหม่ ของชีวิต กับผม ในนามประธานคณะกรรมการสถานศึกษา รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ของพิธีปัจฉิมนิเทศในวันนี้ พิธีปัจฉิมนิเทศจัดขึ้น เพื่อเป็นโอกาสให้พวกเรา ทุกคนได้ย้อนรำลึกถึง ความทรงจำดีๆตลอดช่วงเวลาที่อยู่ร่วมกันในรั้วโรงเรียน และที่สำคัญคือเป็นโอกาส ในการให้ข้อคิดคำแนะนำ และกำลังกำลังกำลังใจแก่นักเรียนทุกคน ก่อนที่พวกเราจะก้าวออกไปเผชิญโลกภายนอก ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นักเรียนทุกคนได้ ได้เรียนทั้งวิชาการ ทักษะชีวิตและประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการดำเนินชีวิตต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา ในระดับสูงขึ้น หรือการเข้าสู่โลกของการทำงาน ขอให้ทุกคนจงเชื่อมั่น